สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Sleeping Beauty ปี 2011 เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ลูซี่ เธอเป็นหญิงสาวซึ่งกำลังศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งมีฐานะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เธอต้องคอยออกไปทำงานเพื่อส่งเสียตัวเองเรียน ซึ่งเธอทำหลายอาชีพมาก โดยงานแรกที่เธอทำอยู่ นั่นคือ เธอต้องการเป็นคนทดลองให้นักศึกษาแพทย์ในแลบ ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ให้นักศึกษาแพทย์คนหนึ่ง ซ้อมสอดท่อยางลงไปในลำคอของเธอ แล้วเมื่องานแรกเสร็จแล้ว ลูซี่ก็มาทำงานต่อที่ร้านอาหาร เธอมาทำความสะอาดร้านหลังจากร้านปิด และหลังจากเลิกงานแล้ว เธอก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่ง เธอนั่งจิบเหล้าอยู่ แล้วก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นเพื่อนของเธอ ได้เดินเข้ามาหาลูซี่ แล้วก็บอกให้ลูซี่ไปคุยกับผู้ชายสองคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบาร์ให้หน่อย เมื่อลูซี่เข้าไปคุย ชายสองคนนั้นก็ตกลงกันไม่ได้ ว่าใครจะเป็นคนพาลูซี่กลับบ้านไปด้วย และลูซี่ก็ได้แนะนำให้พวกเขาลองโยนเหรียญแล้วทายดูว่าใครจะเป็นคนได้ตัวเธอกลับบ้านไป ก่อนที่ทั้งสองคนจะทายหัวก้อยกัน แล้วลูซี่ก็ได้เดินออกไปกับชายคนที่ทายถูก เช้าวันต่อมาลูซี่กลับมาถึงบ้าน แล้วก็เจอกับพี่สาวและแฟนของพี่สาวของเธอ ซึ่งได้มาทวงค่าเช่าบ้านกับลูซี่ แต่เธอก็ทวงว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพ่อกับแม่ แต่พี่สาวอยากจะให้เธอช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟ และอยากให้เธอล้างห้องน้ำให้สะอาด โดยลูซี่ก็ได้จ่ายเงินให้กับพี่สาวเธอไป แต่ดูเหมือนว่าพี่สาวของเธอและแฟนหนุ่มจะไม่อยากให้เธออยู่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ แต่ลูซี่ก็ยังมีงานที่ต้องทำอีกงานหนึ่ง โดยเธอทำงานเป็นพนักงานจัดเรียงเอกสารเข้าเล่ม โดยขณะที่เธอทำงานอยู่นั้น แม่ของเธอก็ได้โทรเข้ามายังที่ออฟฟิศ แล้วนั่นก็เริ่มทำให้หัวหน้าของลูซี่รู้สึกไม่พอใจ เพราะเธอมองว่าการที่ลูซี่ออกไปคุยโทรศัพท์มันเป็นการรบกวนการทำงาน และแม่ก็โทรมาเพื่อขอหมายเลขบัตรเครดิตของลูซี่เพื่อจะเอาไปใช้จ่ายซื้อของ และเราจะเห็นว่าลูซี่ได้แบกภาระค่าใช้จ่ายหลายทางมาก จากนั้นลูซี่ก็ได้ไปหาเพื่อนชายของเธอ เพื่อนของเธอมีชื่อว่าเบิร์ดแมน ซึ่งลูซี่นั้นดีกับเบิร์ดแมนมากๆ เธอได้ซื้อของมาฝากเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะสอบถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน ทั้งสองคนได้คุยถึงเรื่องราวในอดีต โดยเบิร์ดแมนนั้นชอบลูซี่มาก และเบิร์ดแมนพยายามทำดีกับเธอ แต่ว่าเขาป่วยมาก ร่างกายของเขาไม่ค่อยแข็งแรง เขาเลยไม่ค่อยกล้าจีบเธออย่างเต็มตัว และนั่นก็ทำให้ลูซี่เป็นเพื่อนที่ดีกับเบิร์ดแมน เพราะว่าเธอสงสารเบิร์ดแมน และอีกอย่างเขาก็เป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมาทำให้เธอค่อนข้างชอบเขา วันหนึ่งลูซี่ได้โทรไปยังหน้าประกาศรับสมัครงานในหน้าหนังสือพิมพ์ ทางเจ้าของงานที่ประกาศหาพนักงานก็ถามเธอว่าเธอมีอายุเท่าไหร่ มีรูปร่างแบบไหน ลูซี่ก็ได้บอกข้อมูลไป แล้วทางเจ้าของงานก็บอกให้ลูซี่เข้ามาที่ออฟฟิศได้เลย พอมาถึงที่ออฟฟิศทำงาน ลูซี่ก็ถูกสัมภาษณ์แล้ว จากนั้นเธอก็ได้พบกับคาร่า คาร่าก็บอกว่างานแรกของเธอนั้น เธอต้องใส่ชุดชั้นในไปเสิร์ฟอาหารให้กับแขกระดับ VIP และลูซี่จะต้องทำงานร่วมกับผู้หญิงอีกหลายคน โดยที่ค่าจ้างของเธอนั้นสูงถึง 250 เหรียญต่อชั่วโมง ซึ่งนั้นเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับเธอ และเธอจะต้องเก็บความลับให้ได้ ถ้าเกิดเธอปากโป้งและเก็บความลับไม่ได้ ทางนายจ้างมีวิธีลงโทษที่รุนแรง ซึ่งถ้าเธอพร้อมเราก็จะตัดชุดให้เธอ ลูซี่ก็ตอบตกลงไป และยังบอกว่าเธอพร้อมทำงาน และนอกจากนั้นเธอก็ยังเก็บความลับได้ดีอีกด้วย และทางคาร่าก็บอกกับเธอว่าอาจจะมีการลูบไล้หรือแทะโลมจากลูกค้า แต่ขอให้มั่นใจได้เลยว่าช่องคลอดของเธอจะไม่ถูกสอดใส่อย่างแน่นอน เธอจึงไปเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมด้วยการไปสปารวมถึงแว็กขน รวมทั้งขนตรงนั้นของเธอด้วย และเธอเจ็บมากจนร้องออกมา หลังจากนั้นลูซี่ก็ได้มาหาเบิร์ดแมนและรินไวน์ให้เขา และก็ซ้อมเสิร์ฟไว้สำหรับแขก VIP ในคืนนี้ที่เธอต้องบริการ และงานแรกที่ลูซี่ต้องทำก็มาถึง เธอต้องใส่ชุดชั้นใน ซึ่งเป็นชุดชั้นในที่โป๊เอามากๆ และต้องไปคอยเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้ชายแก่ไฮโซที่มาสังสรรค์กันรวมกับพนักงานเสิร์ฟคนอื่นๆ ที่แต่งตัวเช่นเดียวกับเธอ และได้มีเศรษฐีแก่ขัดขาเธอจนล้มลง แล้วเธอก็ทำแก้วแตก และก็มีชายแก่อีกคนเข้ามาประคองเธอ แล้วบอกว่าลุกขึ้นเถอะหนู ไม่มีอะไรเสียหายหรอก และเหมือนว่าชายแก่คนนั้นกำลังสนใจเธออยู่ และเมื่ออยู่ในห้องพักพนักงานเพื่อนร่วมงานของเธอ ชมว่าเธอทำงานได้ดี จนเมื่องานเสร็จลูซี่ก็ได้ค่าจ้างที่มันเยอะมาก แบบที่เธอไม่เคยได้มาก่อน และคืนต่อมาลูซี่ก็มานั่งที่บาร์ที่เธอมาประจำ และก็มีชายแปลกหน้ามาขอนั่งกับเธอด้วย และเธอก็รู้สึกว่าเธออยากจะมีอะไรกับชายคนนั้น และได้บอกกับชายคนนั้นไปตรงๆ และภาพก็ตัดมาในวันรุ่งขึ้น ลูซี่ใส่เสื้อผ้าตัวเดิมที่เธอไปเที่ยวบาร์เมื่อคืน ก็ได้มาหาเบิร์ดแมน เธออยากให้เขาเลิกเหล้าซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาป่วย เธอพูดด้วยความเป็นห่วง แต่ว่าเบิร์ดแมนก็รู้ตัวว่าเขาไม่สามารถที่จะหยุดดื่มได้ ลูซี่ได้เข้าไปนอนกอดเขาพร้อมกับร้องไห้ออกมา เพราะเธอรู้ว่าเธอต้องเสียเบิร์ดแมนไปอย่างแน่นอน เพราะว่าอาการของเบิร์ดแมนดูไม่ดี โดยเธออยากจะให้เบิร์ดแมนกลับมาสุขภาพดีเหมือนคนปกติ เช้าวันต่อมาคนของคาร่าก็ได้ติดต่อมาหาลูซี่ เธอเสนองานใหม่จะให้ลูซี่ทำ เป็นงานที่ได้เงินมาก และพอลูซี่มาถึง คาร่าก็ให้เธอไปอาบน้ำและล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดก่อน และคาร่าได้ชงเครื่องดื่มบางอย่างให้ลูซี่ เธอบอกกับลูซี่ว่าเครื่องดื่มนี้จะทำให้ลูซี่พลอยหลับไป จนรู้สึกเหมือนหมดสติ และในการหลับไหลนั้น เธอจะไม่รู้สึกตัวและจะไม่ฝัน โดยเมื่อลูซี่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันจะเหมือนกับว่าวันเวลาเหล่านั้นไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน และเธอจะรู้สึกสดชื่นเหมือนได้ชีวิตขึ้นมาใหม่ และหลังจากนั้นเธอก็จะได้เงินแล้ว ซึ่งมันเป็นงานง่ายๆที่รายได้ดี เมื่อลูซี่พลอยหลับไปบนเตียง ก็มีเศรษฐีชราเข้ามายังห้องของเธอ ซึ่งเศรษฐีคนนั้นคือคนที่ประคองเธอในงานเลี้ยง ซึ่งเขาหมายปองเธอมาตั้งแต่งานในวันนั้นแล้ว เขาได้นั่งคุยกับคาร่า ก่อนที่คาร่าจะบอกกฎของห้องว่า คุณจะทำอะไรกับเธอก็ได้ แต่ห้ามสอดใส่เป็นอันขาด เศรษฐีวัยชราได้ถอดเสื้อผ้าของเขาออก และเข้าไปนอนลูบไล้ลูซี่ ขณะที่เธอเปลือยกายอยู่ และหลังจากภารกิจของชายชราเสร็จสิ้น คาร่าก็ได้จ่ายเงินให้กับลูซี่ และให้คนไปส่งเธอที่บ้าน พอลูซี่มาถึงบ้าน เธอก็เห็นจดหมายจากแฟนของพี่สาว บอกให้ลูซี่ย้ายออกจากบ้านนี้ไป พวกเขาให้เวลาลูซี่แค่2อาทิตย์สำหรับการเก็บข้าวของ ต่อมาลูซี่ก็ได้ใช้เงินที่หามาได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องใหม่ ซึ่งห้องของเธอล้อมรอบไปด้วยกระจก แต่ว่าเธอนั้นนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันแปลกที่ หรืออาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของเครื่องดื่มที่เธอได้ดื่มไปตอนทำงานกับคาร่าลูซี่นั้นยังคงไปทำงานกับนักศึกษาแพทย์ในการเป็นลูกมือหมอ และก็ไปทำงานเข้าเล่มเอกสารเหมือนเดิม เพราะเธอยังคงต้องใช้เงินไหนจะย้ายออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่อีก เธอเลยไปของานกับคนของคาร่าให้หางานเธอเพิ่ม ในที่สุดเธอก็ได้งาน ซึ่งงานเหมือนกับครั้งแรกไม่มีผิด และก็มีเศรษฐีชราคนใหม่ เดินเข้ามาในห้องของลูซี่ที่นอนอยู่ คาร่าก็ได้แนะนำกฎของห้องนี้ให้กับลูกค้า และพอพูดคุยกันเสร็จ คาร่าก็เดินออกจากห้อง โดยที่เศรษฐีรายใหม่คนนี้ได้ถ่างขาของลูซี่ออกและเอาตัวเขาไปคร่อมเธอเอาไว้ และเขาก็เริ่มเลียไปทั่วใบหน้าของลูซี่ แต่ว่าในครั้งนี้ชายชราคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนชอบความซาดิส เพราะว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยไหม้จากบุหรี่เอาไว้ที่ใบหูของเธอด้วย และเช้าวันต่อมา ขณะที่ลูซี่กำลังเรียนหนังสืออยู่นั้น เบิร์ดแมนก็ได้โทรมาหาเธอ และบอกให้เธอมาหาเขาหน่อย แต่ก่อนจะไปหาเบิร์ดแมน ลูซี่ได้แวะไปที่ร้านขายกล้องวงจรปิด และก็ได้ซื้อกล้องตัวจิ๋วมาด้วยตัวหนึ่ง เพื่อจะเอาไปแอบติดในห้องตอนที่เธอไปทำงาน เพื่อเธอจะได้รู้ว่าตอนเธอหลับมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และพอถึงห้องของเบิร์ดแมน ลูซี่ก็พบว่าอาการของเบิร์ดแมนดูหนักและโทรมเอามากๆ และเบิร์ดแมนก็เหมือนรู้ตัวว่าเขาเองอาจจะอยู่ได้ไม่นาน เขาเลยขอให้ลูซี่นอนเปลือยกายในอ้อมกอดของเขา และหลังจากนั้นเบิร์ดแมนก็ได้เสียชีวิตลง พอเสร็จสิ้นงานศพของเบิร์ดแมน ลูซี่กับเพื่อนชายอีกคนหนึ่งก็ได้มางานศพของเขา พวกเขาได้มาคุยกันที่สวนหลังบ้าน และลูซี่ก็ได้ถามเพื่อนชายของเธอไปว่าเรามาแต่งงานกันไหม แต่เพื่อนชายของเธอบอกว่าทำไมตอนที่มีโอกาสเธอถึงไม่ยอมพูด แล้วชายคนนั้นก็ได้บอกอีกทีว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้ว แล้วทำไมเธอไม่ขอตั้งแต่ตอนนั้น และเหมือนว่าทั้งสองคนเคยคบกันมาก่อน แต่ตอนนั้นเหมือนไม่กล้าก้าวข้ามไปสู่การแต่งงาน จากนั้นลูซี่ก็มาทำงานให้บริการอีกครั้ง ซึ่งคาร่าได้พาชายชราอีกคนหนึ่งมาที่ห้อง ซึ่งลูกค้าคนนี้แทบจะต่างจากลูกค้าคนอื่น เขาไม่ต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับเธอบนเตียง เขาได้อุ้มร่างอันเปลือยเปล่าของเธอลงมาไว้ที่พื้น แล้วภาพก็ตัดไปวันรุ่งขึ้นที่ออฟฟิศทำงานจัดเรียงเอกสารของลูซี่ จากการที่เธอทำงานอื่นมากเกินไป ทำให้เธอไม่ได้ใส่ใจในงานออฟฟิศ ก่อนที่หัวหน้าของเธอจะไล่ลูซี่ออกทันที แต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแต่กล่าวขอบคุณ และก็เดินจากมา ต่อจากนั้นลูซี่ก็มาทำงานที่ร้านอาหารเหมือนเดิม ขณะที่เธอกำลังเก็บกวาดร้านอยู่นั้น ก็ได้มีเพื่อนชายที่เคยทำงานกับเธอ ได้ชวนเธอไปปาร์ตี้ และทั้งสองก็ได้สนุกกันมาก ทั้งกระโดดลงแม่น้ำและเล่นไปด้วยกัน จนมาจบกันที่ห้องของลูซี่ ซึ่งเธอก็มีอะไรกับเขา และเช้าวันต่อมาลูซี่ก็ลืมไปว่าวันนี้เธอมีงาน จนซาร่าต้องโทรมาหาเธอ ซึ่งเธอสายมาก จนคนของคาร่าต้องมารับเธอที่ห้อง และขณะที่กำลังจะไปทำงาน ลูซี่ก็ได้อาเจียนออกมา เพราะว่าเธอนั้นยังเมาค้างจากปาร์ตี้กับเพื่อนของเธออยู่ พอเธออาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้ว เธอก็พร้อมจะทำงาน เธอได้มานั่งคุยกับคาร่า แล้วก็บอกกับคาร่าว่าเธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นบ้างตอนที่เธอหลับอยู่ แต่คาร่าก็ไม่ได้บอกอะไรกับเธอ เพราะว่ามันเป็นกฎที่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าโดยเด็ดขาด และก็คาร่า ก็เอาเครื่องดื่มให้เธอกิน แต่ว่าวันนี้ลูซี่ได้แกล้งทำเป็นดื่มเครื่องดื่ม เพราะว่าเธอกลัวจะหลับไปเพราะฤทธิ์ยา และเธอก็ได้แอบเอากล้องจิ๋วอมไว้ในปากของเธอไว้ด้วย พอเข้าไปในห้องแล้ว เธอก็รีบเอากล้องไปซ่อนไว้ข้างๆผนังห้อง พร้อมกับเปิดกล้องให้บันทึกภาพ และกลับมาแกล้งหลับบนเตียง คาร่าพาชายชราเข้ามาในห้อง และเธอก็บอกกฎของห้องเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เธอได้ชงเครื่องดื่มให้ชายชราคนนี้ดื่มเข้าไปด้วย แล้วชายแก่ก็ทำกับลูซี่เหมือนกับที่เขาเคยทำกับเธอ พอจบงานคาร่าก็เดินเข้ามาที่ห้อง และก็พบว่าชายชราคนนั้นนอนคว่ำหน้าอย่างผิดปกติ คาร่าพยายามตรวจสอบโดยจับไปที่ตัวของเขาก่อนที่เธอจะรู้สึกแปลกใจ และเธอจึงไปจับชีพจรของเศรษฐีวัยชราดู และก็พบว่าเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว คาร่าก็รีบปลุกลูซี่ เมื่อเธอได้สติฟื้นขึ้นมา เธอเห็นคาร่าและชายแก่ที่นอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆ เธอก็รู้สึกกลัวมาก เธอจึงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ จนเธอร้องไห้ออกมา และหนังก็ตัดมาที่กล้องที่ลูซี่แอบเอาไปซ่อนเอาไว้ ซึ่งมันเป็นวิดีโอของลูซี่ที่นอนหลับอยู่ข้างๆ กับชายชราที่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต และหนังก็ได้จบลง โดยไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และเขาทำอะไรกับลูซี่ โดยทิ้งไว้เป็นปริศนาต่อไป แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้